สวัสดีครับ ช่องน้องใหม่รีวิวถนนครับขอบคุณครับที่เข้ามากด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วจะรีวิวเส้นทางทั่วประเทศไทยให้เพื่อนๆนะอาจจะย้อนแสงนะครับเพราะพระอาทิตย์มาทางด้านหน้ารถนะครับย้อนแสง ขี่เลนซ้ายครับตรงนี้ช่วงนี้ก็คือเลยสวนผักที่จะแยกเข้านครศรีธรรมราชนะครับถ้าเกิดว่าขาล่องใต้นะฮะแต่นี่เราขึ้นขาข้ามกรุงเทพนะ รีวิวขาข้ามกรุงเทพ เส้นนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ ถือว่าร่อนพิบูลครับนะถือว่าอยู่ในอำเภอร่อนพิบูลอยู่ครับโค้งอันตรายอุบัติเหตุบ่อยครั้งลดความเร็วครับ ตรงนี้ก็ทำใหม่นะฮะถนน4เลนถนนเพชรเกษมขาข้ามกรุงเทพ สวนผักเอาเป็นว่าสวนผักทุ่งสงแล้วกันนะครับ ตามถนน41นะฮะ41ก็คือ ถนน เส้นหลักขึ้นกรุงเทพครับตรงนี้บ้านสวนช่องเขารีสอร์ทแวะพัก คนพักร้านอาหารมีฮะมีโรงแรมด้วยนี่ฮะเขาทำใหม่ครับรีวิวถนนครับ ถนนกล้องเนี่ยมันอยู่ในรถนะครับนะอาจจะมีสั่นๆนิดๆแล้วกิติก็อยู่เลนซ้ายนะฮะเพราะฉะนั้น ถ่ายวิดีโอก็ไม่อยากอยู่เลนขวาครับ นี่ฮะช่วงสั้นๆขึ้นเขานะครับขึ้นเขาช่วงสั้นๆมาฝากเพื่อนๆครับมีโค้งอันตรายอยู่หลายโค้งนะตรงนี้ครับ นี่นะฮะเห็นไหมเขาทำใหม่ครับเสร็จใหม่ๆเอี่ยมอ่องเลยครับซ้ายมือขวามือก็เป็นภูเขานะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า ใกล้กับถ้ำใหญ่นะฮะใกล้ถ้ำใหญ่นี่ เห็นไหมเพื่อนๆดูนะครับเป็นอาจจะเป็นคลิปสั้นๆแต่ให้ดู ตั้งแต่ทุ่งสงลงมาถึงสวนผักเพื่อไปนครหรือว่าไปพัทลุงเอาเป็นว่า ทุ่งสงสวนผักสวนผักทุ่งสงนะ นี่ฮะท่านผู้ชมโค้งอาจจะไม่เยอะหรอกแต่อันตรายช่วงเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเขาเลยทำ เกาะกลางถนนขึ้นมาอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนมันเป็นคูนะ อันนี้ก็ทำแท่ง barrier ขึ้นมาด้วยกั้นไว้ครับตรงกลางครับ นี่ก็บอกว่าถ้าเลี้ยวขวาก็คือทุ่งสง นะ แต่ถ้าตรงไปก็คือสุราษฎร์ธานี นะสุราษฎร์ธานีครับ Ah18 นะครับถนน41นะฮะก็คือเพชรเกษมนะ เส้นใหญ่ของประเทศไทย ช่วงสั้นๆนะครับช่วงสั้นๆนี่เอาเป็นว่าเอาแค่ถึง ทุ่งสงแล้วกัน นะใต้สะพานตรงนั้นแค่ถึงตรงนั้นพอเป็นคลิปสั้นๆขอบคุณครับที่กดติดตามกด Subscribe บ้านจำปาคือข้างหน้าเป็นทางแยกบ้านจำปานะครับ
ความเร็วของคุณเกินกำหนด
นี่ฮะ
ความเร็วของคุณเกินกำหนด
ผมขอชิดขวานิดนึงครับ น่ะแยกจำปาเนี่ยก็คือแยกขวานะครับข้ามถนนรถไฟก็ไปออกนู่นเลยฮะ ไปออก ทุ่งสงแต่เราไปทุ่งสงเหมือนกันแต่มันเป็นสายถนนเพชรเกษมสายนอกนะครับเพื่อจะเข้ากรุงเทพนะฮะ นี่ตอนนี้ผม10 ล้อก็ขี่ช้าผมก็มาเลนขวาได้ครับนี่ นะเส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งนิดหน่อยครับไม่เยอะ เอามาฝากเพื่อนๆนะฮะ ก็บางคนไม่เคยมาฮะไม่เคยมาทางใต้ก็ ช่องน้องใหม่เราก็รีวิวมาให้ดูครับ เป็นถนนสี่เลนหลักของประเทศไทยครับ นี่ฮะ ขึ้นเขาแล้วครับลงเขาลงเขาลงเขา
ความเร็วคุณเกินกำหนด
ก็กิติขี่อยู่ที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ขี่รถระมัดระวังนะครับถ้าฝนตกมันก็อันตรายนิดหน่อยครับแถวนี้นะ ถ้าคนในพื้นที่ก็โอเคอยู่คนนอกพื้นที่ก็ ดูคลิปแล้วก็ไม่เป็นไรฮะวันหลังจำไว้ทุ่งสง ถึงสี่แยกสวน เขาเรียกสวนผักสวนผักก็อันตรายนิดหน่อยนะครับ พอประมาณตอนนี้ ใกล้จะถึง ทุ่งสงตรงนั้นก็ทำสะพานใหม่อย่างดีแล้วนะคล่อม ยูเทิร์นคล่อมข้าวทุ่งสงไปตังอะไรพวกเนี้ย นะก็ถนนอย่างดีนะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ดูchannel ของเรานะครับก็ผมจะพยายามจะหา ถนนที่ คือพยายามถึงมันจะไม่อันตรายก็พยายามจะรีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อว่าวันข้างหน้าโอกาสวันข้างหน้าเพื่อนๆมีสิทธิ์ได้ผ่านถนนแต่ละเส้นที่กิติรีวิวสงสัยก็ลองเก็บติดตามไว้แล้วก็ขี่เข้าไปหาดูได้แต่ละเส้นทางครับ ก็พยายามจะรวบรวมให้มากที่สุดในประเทศไทยกิติเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ครับขับรถทุกวันไปตามถนนต่างๆครับขอบคุณมากนะครับที่กดติดตาม กด Subscribe ไม่สั่นกระดิ่งก็ไม่ว่าครับหรือว่าวันไหนอยากดูก็ไปที่กล่องติดตามครับถ้าสั่นกระดิ่งดีครับได้ดูคลิปทุกคลิปที่กิติ ปล่อยลง channel ครับ นี่ฮะ ถนนสี่เลนครับถนนทางใต้เนี่ยสี่เลนสายหลักของประเทศไทยคือถนนเพชรเกษม ก็อาจจะมี ผิวถนนมาสู้ทางภาคกลางไม่ได้นะครับแถวเพชรบุรีราชบุรีแถวสมุทรสาครไม่ได้อาจารย์นั้นถนนเขาได้มาตรฐานแถวพระนครศรีอยุธยาแถวกรุงเทพไม่ได้ครับ มันก็เหมือนกับว่ายังไงนะฮะต้องซ่อมแซม อยู่บ่อยครั้งครับ กิติกี่ไม่เร็วนะจะเห็นรถแซงกิติไปเรื่อยเรื่อยนะฮะแต่ละคันนะฮะว่ารีวิวถนนกิติกี่ที่ประมาณ80 ถึง 90ครับ นี่ อยู่แถวถ้ำใหญ่ครับถ้ำใหญ่เลยที่คดเคี้ยวเลี้ยวโค้งตอนขึ้นเขามาแล้วนะครับ สวนผัก ทุ่งสงแล้วกันครับ นี่ฮะ ถนนสี่เลนถนนอย่างดี โอเคครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขาอยู่นิดหนึ่งครับนี่ฮะ ป่าเขาลำนองไพรอยู่นิดหนึ่งทางโค้งนิดหนึ่งฮะหลังจากลงเขามาเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่เยอะครับไม่เยอะทิวทัศน์สวยงามมากครับ อีกอย่างกล้องโทรศัพท์ของกิติ กล้องตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว ความชัดเจนความมัวหมุน ก็อาจจะน้อยลงไป ขอขอบคุณมากที่เพื่อนๆเข้าใจครับ คนไหนอยากให้ไปรีวิวถนนเส้นไหนในประเทศไทยก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าตอบช้าก็ขอโทษครับเพราะว่ากิติน่ะมี channel มีช่องใน YouTube ถึง 11 ช่องครับ ช่องดังของกิติก็ไทยไทม์ Channel ช่องรองลงมาตามหลังกันมาก็คือบ้านน็อกดาวน์ Channel นะครับ แล้วก็ช่องที่ กำลังดันอยู่ตอนนี้ก็คือเมนูแนะนำ by กิติครับ แล้วก็มีช่องเกี่ยวกับ ประวัติวัดทั่วประเทศครับ สาระพระเครื่อง by กิติครับโอ้โหมันสั่นนิดนึงนะ สั่นนิดนึง สาระพระเครื่อง by กิติครับ ช่องนี้ก็เหมือนกันฮะรีวิวถนนเป็นช่อง เพื่อนเจอแล้วก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe นะครับรีวิว by กิติครับรีวิวทุกอย่างลงใน channel ครับ นี่ฮะตรงนี้ช่องเขาฮะตรงข้างเขามีตรงข้ามก็มีฮิตาชิขายรถนะฮะขายรถเกี่ยวกับ รถเครนรถตักดินนะฮะมีปั๊มปตท.อยู่ตรงช่อง หัวกะโหลกเขาตรงนี้ฮะ นี่แต่ว่าอยู่ฝั่งฝา เพื่อนๆอยากเข้าก็ต้องยูเทิร์นเข้าไป นะครับ โอเคครับตอนนี้ใกล้จะถึงเป้าหมายที่เราบอกไว้นะครับก็คือ ทุ่งสงแต่อยู่ด้านนอกถนนเพชรเกษมนะครับ ที่ผมขอไปจบคลิปตรงนั้นว่าไปดูถนนที่เขาทำใหม่ๆนะครับ เสร็จใหม่ๆก็คือ ถนนคล่อมใกล้ข้างบนนะฮะ เมื่อก่อนก็ถนนมีนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็พัฒนาใหม่ ขอจบคลิปตรงนั้นแล้วกันเดี๋ยวนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว นี่นะฮะตรงนี้ก็มาถึงตรงนี้ก็มีป้ายอยู่นะครับก็บอกว่า
ความเร็วของคุณเกินกำหนด
ตรงไปทุ่งสงนะ ชิดซ้ายก็คือจังหวัดตรังครับนะ ตรังบ้านนายหัว โอ้โหนะฟ้าแฝงเพื่อนๆอย่าว่าผมนะครับ นี่ก็บอกว่าชิดซ้ายสำหรับไปจังหวัดตรังครับตรงไปก็คือทุ่งสงและสุราษฎร์แต่ทุ่งสงนี่คือไปยูเทิร์นนะ พอพ้นสี่แยกก็คือไปยูเทิร์น นี่ฮะผมจะจบคลิปตรงนี้นะครับข้างหน้าก็คือสะพาน เขาเรียกสะพาน ข้ามลอด ยูเทิร์น นะกลับรถอยู่ตรงนี้ครับเสร็จใหม่ๆครับสุราษฎร์ตรังตรังชิดซ้าย นี่ฮะขอจบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับและจะรีวิวถนนทั่วประเทศไทยมาฝากเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่ฮะจบตรงนี้นะฮะทุ่งสงเส้นสายนอกถนนเพชรเกษมกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้สวัสดีครับ